ก็ วันนี้กระผมนะ จะมาเล่น map Fish map ตกปลาครับ ก็ไม่รู้ว่าเล่นไงครับเล่นครั้งแรกตอนนี้ผมรู้สึกว่าเน็ตผม กากชิบหายแล้วครับ ช่างมันไปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับคนดู แป๊บนึงนะครับเน็ตจะ ได้แล้วครับแล้วก็จะเดินมา ตรงนี้ครับ ต้องคลิก ปั๊บ ได้ปลามาครับ เป็นปลา แองเจิลปลาแองเจิลปลาเหี้ยอะไรชื่อแองเจิลวะ ปั๊บ ตกลง สามารถอ๋อต้องเวล3ก่อนครับถึงจะเปิดอัตโนมัตินะ ชิวครับชิว เอากูตกปลาอยู่เฮ้ย เขาให้ผมไปขายแล้วนะแต่ผมยังไม่หนำใจเลยให้ผมได้เยอะก่อนดิ เรียบร้อยโอ้ซ้ำ เฮ้ยไม่เอ้ยน้ำหนักเยอะกว่าเดิมอ่ะ โอ้โหเหี้ยคนแหลก ขอโทษนะครับที่วาจาไม่สุภาพเท่าไหร่ ขายทั้งหมดแล้วครับปุ๊บ ได้มา140เอาเขาให้ผมทำอะไร ซื้อ ไม่สามารถซื้อ ผมขายหมดแล้วนะครับ เน็ตช้าเน็ตช้า นี่ครับใช้5อุ้ย300ก็มีเมื่อกี้มีแต่5,000อ่ะ5,000เบ็ด5,000นะครับ ตกได้15กิโลครับ จัดไปครับแล้วเขาให้ผมมาตรงนี้ก็คือ ติดตั้งเบ็ดใหม่อันนี้คืออะไรครับ เหยื่อหรือเปล่า ดูอาหารปลาใช่ครับเป็นน่าจะเป็นเหยื่อ ซื้อมาครับบวกโชค 8% นี่คือ เบ็ด อันใหม่ของผม มันต่างจากอันเก่าตรงไหนวะ ไปครับ ไปตกกันต่อเลยดีกว่า บ้า ปลาเหี้ยอะไรนะ <laughs> โคตรใหญ่ ครับ ตรงนี้ครับ เหมือนจะมีผู้เล่นใหม่ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ผู้เล่นใหม่ครับ เวล105นะ ผมเวล1 มันสามารถให้แบบปลาให้ คนอื่นได้ไหมครับ ถ้าได้ก็เจ๋งอะ น่าจะได้แหละ ปั๊บปั๊บปั๊บมีเรือนะครับ มีกี่เกาะครับเนี่ย ผมไม่เคยรู้เหี้ยอะไรเลย ไม่เคยศึกษาก่อนเล่นเลย อ๋อ มีแบบปลาหลายชนิดนะครับ อันนี้คืออะไร เป็นเกาะ เป็น ไม่รู้ ช่างมันก่อนนะครับ เราต้อง มาโฟกัสกับปัจจุบันก่อน ค่อยที่จะไปที่อื่น ตกปลา10 ครั้งคืออะไรครับ จะปลดล็อกอะไรหรือเปล่า ไปครับ 4 กิโลนะ กุ้ง แต่หน้าตาไม่น่าใช่กุ้งนะ ไปครับ รัวๆ 2ครับ 2 กิโลเอง ตอนตกจะมีแบบเอฟเฟกต์ โซ่เซียว สายฟ้าผ่า หรือไม่เกี่ยวกัน ปุ๊บ เฮ้ย ผมเวล3แล้ว ไอ้เหี้ยหอย มันจะมีตรงนี้เป็น skin หรือเปล่า ใช่ครับ ใช่ครับ ผมไม่มีตังค์ เหมือนเรือตรงนั้น ขายของนะ แต่ไม่รู้ว่าขายอะไร น่าจะ ขายเบ็ดตกปลา เติมแน่แหละ ดูทรงละ อันนี้ก็แพ็คเริ่มต้น กะขายผมเลย กูไม่มี Robux ไอ้เหี้ย ขายผมไม่ได้หรอกครับ เฮ้ย เบ็ดทองคำ เบ็ดแต่ง เบ็ดเลี่ยมทอง แบบปลดล็อก อันนี้คือกิจกรรม แล้วกูตัดออก ปั๊บ รัวครับ รัวครับ เรือสปาบน ไหนเรือ อ๋อ ซื้ออีกแล้ว ไม่มีตังค์ครับ ตกไหมครับ ตกยาวๆเลยได้ครับ เดี๋ยวมันมีกระเป๋าเต็มไหม ผมก็จะดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้คือรางวัลต้องทำไงครับถึงจะได้รางวัล ทำ quest จับปลาผมจะเอาไปขายนะครับ รับได้ไหมเนี่ย ตรงไหนวะ <laughs> ลืม นี่ครับปั๊บ600ให้ผมเยอะซะด้วย นี่ครับ 1,500 นะครับ บวก lucky มาคือ55 speed คือ 5% และตกปลาได้250 โลนะเว้ย จัดไปครับ เราก็มาซื้อนี่ด้วย ซื้อไม่ได้เฮีย เราก็จะไป AFK ครับ ยาวๆเลย ก็ไปดูตอนที่เยอะๆเลยดีกว่า
ได้ AFK มาเป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วมั้ง ผลที่ได้รับตอบแทนมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ ขอ อภัยด้วยนะครับ ผมก็จะเอามาขายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเป็นหวัดนะ เสียงก็จะแปลกๆหน่อย 20,000นะครับ ว้าวสุดยอดไปแล้วโอ้โห ได้มา 20,000นะเราก็จะไปดูว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างครับ นี่ครับ 15,000นะจัดไปครับ เราเหลือ 6,000 เราทำอะไรได้บ้างครับ โอ้นี่ครับ 3,000 นะ บวกลัคกี้ 22% เลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรกับแบบนี้ หรือให้ผมไปฟาร์ม หรืออะไรก็หลายๆอย่างนะ ก็ขอเพียง <laughs> จบไว้เท่านี้เลยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับ ใครไม่ชอบไม่ต้องกด ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่มาดูผมก็มีกำลังใจในการทำแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
เอา see you.